เจตนาคือกรรมไม่ใช่
กราบหลวงตาครับผมเคยปฏิบัติธรรมที่วัดถึงเวลาต้องกวาดใบไม้เช้าบ่าย กวาดแล้วเห็นมดแมลง กวาดแล้วเห็นเขากวาดไปมาตายหรือเปล่าก็ไม่รู้รู้สึกไม่สบายใจแต่ก็กวาดเห็นพระญาติธรรมท่านอื่นกวาดตามปกติตอนหลังผมเลยไม่ไปวัดอีกฝึกอยู่ที่บ้าน ผมต้องทำใจอย่างไรครับผมคิดว่าผมคิดผิดแน่เพราะ ท่านอื่นน่าจะเห็นมดแมลงแบบผมครับปฏิบัติมาสองปีครับ
เออเรื่องนี้ก็บางทีเราก็เกินไป ฮะ การกวาดเนี่ยบางทีก็ไม่โดน โดนเหมือนกันแหละพระก็โดนนะ ฮะแต่รับรองว่าทุกคนไม่มีเจตนาที่จะไปฆ่าใช่ไหม ใช่ไหมเจตนาคือกรรมไม่ใช่อะ ฮะ จริงไหมล่ะเหมือนเรื่องครั้งหนึ่งหลวงตา เดินไปกลางคืนไปเหยียบคางคกตัวหนึ่งดังกวัก ฮะ เออ เราก็ตกใจเนาะ แล้วคางคกตัวนั้นก็หงายท้องเลยนะเราก็ไปจับมันพลิกขึ้นแล้วมันก็กระโดดยุบไปเราก็สบายใจ ฮะโอ้ไม่ตาย เนาะแต่ลิ้นจุกปากแล้วล่ะ ฮะ เราก็ดีใจนะเราก็สบายใจ ฮะ อ่าอ่าแต่พอสองสามวันได้กลิ่นเหม็นไปดูคางคกตายกูทุกข์อีกแล้ว จริงไหมล่ะ ทำไมสิ่งเดียวกันทำไมมีดีใจแล้วก็ไม่สบายใจด้วย ฮะ เราก็เลยกลับมาเออคางคกตัวเดียวเนี่ยทำให้เราสบายใจและก็ไม่สบายใจ เนาะเออมันเกิดขึ้นที่เราไม่ใช่อะ ความสบายใจหรือไม่สบายใจเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่คางคกไม่ใช่อะ ฮะ จริงไหมแล้วเราก็ย้อนมาดูว่าเออ ฮะ จริงไหม มันก็ตายไปแล้ว เราไปแก้ไขอะไรได้ล่ะ จริงไหมต่อไปเราก็จะระมัดระวังขึ้นอีกไม่ใช่อะ แล้วกลับไปแก้ไปไปเอาไปผ่าตัดคางคกจะฟื้นหรือเปล่า จริงไหม เพราะฉะนั้น <laughs> เราก็เลยวางลงที่หัวใจเราไง นะเพราะว่ากรรมสิ่งที่เราทำถึงจะเกิดขึ้นเราก็ยอมรับอยู่ดีถึงไม่อยากเรายอมรับมันก็ต้องรับอยู่ดีเราจะไปกังวลทำไม ฮะ มีครั้งหนึ่ง หลวงตาตอนฝนฝนตกใหม่ หลวงตาก็ไม่เคยเห็นนะแมงเม่าอ่ะ มันว่าตอมไฟ แล้วมันก็เป็นกองอยู่ใหญ่ๆอ่ะเนาะ เราก็นึกว่ามันตายไง โอ้เสียเสียดายเนาะว่าเงี้ย เราก็เลยไปกวาดแมงเม่านะใส่ถังแล้วก็ไปเทลงน้ำให้ปลากิน แค่เทลงน้ำแค่นั้นแล้วตายเต็ม <laughs> ให้ปลาก็กินเราก็เลยเฮ้ยกูเป็นสาเหตุ ฮะกูเป็นสาเหตุ เราก็ไป ฮะเออเราเทแมงเม่าลงน้ำปลาก็กินแมงเม่าบางทีบางตัวมันก็ไต่หนีทันเนาะไอ้เราก็ทุกข์ทีทีเนี้ย เข้าใจไหม ทุกข์อีกแล้ว ฮะ อ่าพอกลับมากุฏินะ กลับมากุฏิเราก็มานั่งแผ่เมตตาแผ่เมตตาอภัยให้ตัวเองไงการแผ่เมตตา อภัยให้ตัวเอง อภัยให้ตัวเองแผ่เมตตาเรายอมรับทุกสิ่งทุกอย่างนะ อ่ามันก็อันตรธานหายไปเหมือนกัน เข้าใจไหม อ่าเพราะฉะนั้นมันแก้ที่ใจตัวเองแก้ที่จิตตัวเอง เนาะ